กาโวดงใหญ่ครับ
กาโวดงใหญ่โอ้โหดังมากเลยนะครับกาโวดงใหญ่นี่ดังไปใน3โลกเลยนะเนี่ย
วันนี้มาเปลี่ยนลุคเผื่อจะมีคนทุกข์ถ้าเปลี่ยนรักแล้วจะมีคนรักหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
นี่กาโวดงใหญ่มีอะไรสุดยอดมาแสดงเลยนะวันนี้จะร้องเพลงอะไรวันนี้กาโว
วันนี้ยังไม่มั่นใจครับเดี๋ยวรอดูทรงผมก่อนรอดูทรงผมก่อน
ความมั่นใจยังไม่มา ไม่รอเพื่อนกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่รอดูทรงผมก่อน
รอนายต่อหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
รอไหมที่มาเล่นกีตาร์ให้ จะได้ร้องปกติร้องเพลงของอะไรอยู่ของใครที่ชอบที่สุด
คาราบาวครับ
ปกติร้องคาราบาวอยู่
ฮาร์เลย์เดวิดสัน
หน้าตาแบบนี้ร้องเพลงคาราบาว
สากลฟังไม่เป็นหรอกครับ
จริงๆโหอาจารย์อ้อน
กินเหล้าขาวกินเหล้าขาวนั่งโต๊ะเบียร์
อ๋อ หน้าตาเหมือนพวกฝรั่งเลยนะอาจารย์อ้อนแต่ฟังเพลงคาราบาว
เหมือนอะไรนะ เอาเป็นคาราบาวเลย
มันไม่น่าเชื่อเลยนะผมไม่เชื่อเลยนะเนี่ย
คาราบาวผมพูดกับคนนี้ผมต้องใส่แว่นครับ
ต้องใส่แว่นนะครับ
ครับแล้วแว่นผมก็ไม่ค่อยดีผมก็ต้องหาแว่นอันถูกใจหน่อย
ต้องหาแว่น นี่ต้องใส่แว่นแบบนี้เนี่ยอาจารย์อ้อนมาแล้ว
ครับ
จริงๆคนนี้ต้องเป็นเพลงนี้เลย
ครับ
นี่ครับ มาจากประเทศ เกาหลี
วิวประกอบเลยวิวประกอบเลย
อาจารย์อ้อนเต้นด้วยอาจารย์อ้อนเย้
เปิดทาง
นี่ครับ เต้นไปตัดไปแล้วมันจะเป็นทรงไหมครับเนี่ย
เปิดข้างรองทรงไม่รู้จะทำยังไง
ถามจริงๆว่าจะเป็นทรงไหม
เปิดในเลยครับ
เปิดข้างใน
เป็นทรงอะไรครับ
เปิดในครับ
undercut
เปิดใน
เขาเรียก undercut
ข้างนอก ไม่ต้องเกี่ยวเลยใช่ไหมเอาเปิดในอย่างเดียวถ้าเปิดในอาจารย์น้อยจะทำยังไงเปิดใน
ข้างนอกไม่เกี่ยว ผมมีวิธีทำ
วิธีทำ
ผมใช้กิฟต์อัตโนมัติ
เปิดในนะครับ
ช่างเขามีสูตรครับ
นี่เปิดผิด
ช่างเขามีสูตร
รับรองได้วันนี้มีงานแต่งพรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งแน่
มีฮานะครับ มีฮานะครับมีฮามีเฮนะครับ
เปิดในนี่ทำอย่างนี้เปิดในนี่ดูนี่
เย่ มาอยู่ด้านนี้
เราดันหวีขึ้นไปอย่างนี้
เราดันขึ้นมาเลยนะครับดันขึ้นมาแล้วจวดจวด
กดอันนี้ไว้ให้แน่น
จวด เย่ ต้องล็อกไว้อย่างนี้ก่อนใช่ไหมอาจารย์นนท์
ถ้าไม่ล็อกมันลงมาผมยาว
แล้วใช้เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งครับ
บอกเบอร์ด้วย
เบอร์หนึ่ง
ใส่เบอร์หนึ่งมาเลยนะครับ
ครับตัดตามเส้นที่เราแบ่งไว้
ตัดตามเส้นที่แบ่งเลยอันนี้ทิ้งไปเลยใช่ไหม
ทิ้งไปเลยครับไม่เอาไว้
ทิ้งไปเลยไม่สนใจเลยนะ
เขาเรียก undercut
undercut นะนี่ทรงนี้
เปิดข้างในไว้บน
undercut เปิดในนะนี่เปิดในนะ
ตัดข้างล่างเอาไว้บน
เปิดใน
วีเจขอเพลงจะเลียให้ล้มจะเลีย
ครับ
ทรงปราบเซียนนะครับทรงปราบเซียนนะครับทรงนี้ต้องเพลงนี้ชวนน้องมาดาน
ให้ล้มอ่ะ
เปิดใน undercut
จะเลียให้ล้มจะเลียให้ล้มอ่ะ
เขาเรียก undercut
เราพูดแต่สิ่งดีๆนะครับอันนี้ออกสื่อนะกาโว
ครับ undercut เห็นไหมครับ
undercut
นะครับ
undercut
ไอ้ส่วน
ภาษาสากล
ที่ เรา
กาโวมีแฟนหรือยังครับกาโว ประกาศตัวหน่อย
ยังไม่มีแล้วครับอยู่อย่างนี้ครับ
หมายถึงยังเป็นคนโสดอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่โด่งดังต่อไปครับ
อยู่โสดใช่ไหม
จุดแบ่ งเราดูมุมนี้นะ
โสดแต่มันไม่โสดใช่ไหม
ดูมุมหน้าผาก
แต่ก็พอทำกินได้ครับ
นั่งเฉยๆหน่อยจะยุกยิกเดี๋ยวอัด
อ๋อ นั่งเฉยๆหน่อยครับ
เดี๋ยวต้องอ้อนอัดตายเลย
เดี๋ยวมีการตืบใช่ไหม
ไม่ตื้อไปกระทืบเลยเลยครับ
เป็นหัวหุ่นที่โอ้โหรู้สึกว่า
โหดร้ายทารุณ
มาแรงมากเลย มาแรง
นี่เขาบอกว่าเปิดข้างหลังรองทรงแต่ว่า
เปิดข้างแล้วใช่ไหม
เปิดข้างเสร็จแล้วเนี่ยเรา
หลังรองทรงทำไมล่ะอาจารย์ก็ไว้ยาวไปเลยหลังไว้ยาว
ล็อก ปุ๊บเปิดข้างเสร็จเปลี่ยนข้างโน้น
เปลี่ยนข้างนู้นโอเคเลย
เขาบอกว่าหุ่นอย่างผมวัยรุ่นนิยมแต่สังคมไม่เข้าใจ
สังคมไม่เข้าใจครับอาจารย์นอนเอียงมาหน่อยครับเอียงมา
คุณอย่างผม
โอเค ทีนี้รับจ้างตืบนะครับ <laughs> บอกได้นะครับ
ไม่ ไม่ได้พูดไม่พูดหรอก
วัยรุ่นนิยมแต่สังคมไม่เข้าใจ
สังคมไม่เข้าใจนะครับ พี่ไม่เคยยุ่งกับใครนะ
ดูมุมตรงนี้ เรามุมตรงนี้ ดึงมุมลงมา
โยกหน่อยโยกหน่อยจวดจวด
ช่างตัดผมจะถูกหัวอยู่เนี่ย
จวดจวด ตัดผมสายฮานะครับ ด่างลายไม่ว่ากันนะอาจารย์นนท์
ด่างลายไม่มากัน
ไม่ด่างไม่ลายแมวตัง
ไม่ด่างไม่ลายไม่
ด่างลายไม่ว่ากัน
ถ้าตัวเดียวมันสู้ไม่ไหวเราต้องใช้สองตัว
สู้ไม่ไหวนะ
เราใช้สองตัว
เพราะทรงผมของกาโวก็แข็งแรงมากเลยเนี่ย
ลายนี้รับ
แรงมาก
กาโว
ประกัน ไม่ด่างไม่ลายแมวตัง
สังเกตจุดสังเกตมุม
เย้
เวลาเต้นไปก็ตัดไปเพ
ยาวไปยาวไป
เต้นไปตัดไปนะครับเต้นไปตัดไป
ราะเราใช้เบอร์หนึ่ง เพราะเราใช้เบอร์หนึ่งไงเบอร์หนึ่งไงได้ไหม
เธอก็เล่นกับฉันด้วย นี่ฉันอ่อนละถวยช่วยไม่ได้เพราะใจมันรักเธอ
undercut undercut
เธอสาวก็เธอสวยฉันไว้
ถ้ามันยุ่งมากเราก็ดึงมันแรงๆหน่อยดึงอย่างนี้
ด้วย
ยาวไปยาวไป
ยาวไปยาวไป
เพลงนี้เข้ากับกาโวนะครับกาโวจะต้องเป็นแบบนี้แล้วโยกกันด้วยนะครับโยกกันไปด้วย เฮ้ย
อันนี้เขาเรียกเปิดในนะครับ
เปิดในนะครับ
แต่วิธีหลักการคือมุมหน้าผาก
เปิดในเปิดใน
เปิดในข้างหลังไว้ยาว ดูนะครับพอเราเปิดในเสร็จแล้วก็ตรวจดูว่าตรงไหนที่มันมีรอยดำอยู่อย่างนี้
ครับ
ย้ำหน่อยหนึ่ง
รอยดำเราก็เอาน้ำหมึกมาทาเข้าไปใช่ไหมอาจารย์
ยกขึ้นนิดหนึ่งยกขึ้นนิดหนึ่ง
อ๋ อยกใช่ไหมยก
ยกขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็ปล่อยลงมา
โอ้โห
ดูนะครับ
อาจารย์
ครับวีดู
หวีดูใช่ไหมครับหวีดู
ครับวีดูว่าเขาพอใจไหมทรงนี้ ยังไม่พอใจ ยังไม่พอใจ
ดูหน้าแล้วก็น่าจะพอใจอยู่หรอกอาจารย์
ยังไม่พอใจ
ดูหน้าดู
ทีนี้เราจะทำให้เขาพอใจเราก็ทำอย่างนี้ครับ
ทำยังไงก็เอาไฟมาอาจารย์เอาไฟมา
ไฟ ไม่มีเขาไม่ให้ เอาเบอร์2มาอีก
ปกติอาจารย์อ้อนจะใช้ไฟนะปกติอะ
เราแบ่งอย่างนี้
เดี๋ยวนี้เลิกใช้ไฟใช่ไหม
เนียนยิบเนียนยิบ
ดูนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งหัวซะอย่างนี้
แบ่งเลยครึ่งหัวนะครับ ครอบไปเลยนะครับครอบเลย
ใส่เบอร์3ซะ
ใส่เบอร์3อ่ะเบอร์ 3
เราก็เอาแค่นี้จากตรงนี้ลงมากึ่งกลางเนี่ยคอเสื้อเนี่ย เห็นไหมครับ พอเขาบอกว่าเปิดในรองทรง คำสั่งเขาน่ะ
คำสั่งเอา ผมก็ยังไม่รู้เลยมันจะเป็นทรงข้างในรองทรงยังไง อ๋อหลังต้องเป็นรองทรงใช่ไหมครับเนี่ย
ครับหลังเป็นรองทรงแต่ข้างๆเปิดใน แล้วก็เอามือจับไว้อย่างนี้
รองทรงจะต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
เส้นที่มันยาวมาครับ เพราะมันเป็นผมยาว
เดี๋ยวบอกเลยถึงวันนี้ว่าถ้าใครนิยมทรงนี่ถ้ากาโวได้วะ
เราก็แบ่งนี่แหละให้มันได้เหนือริมใบหูนี่
ครับ หมาจะกัดไหมครับทรงนี้
ไม่กัดครับไม่กัดไม่กัด
อาจารย์นนท์
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เผื่อไปบ้านสาวๆไปบ้านอะไรเนี่ยเขาจะกัดไหมเนี่ย
มาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ไม่กัดไม่กัด
ไม่กัดนะครับเพียงแค่เห่าใช่ไหมอาจารย์
ทรงผมนี่
ไม่เห่าไม่เห่าไม่เห่าหมา
นนท์ หมาก็ไม่เห่า
ก็ไม่เห่า
ทรงนี่ไม่เกี่ยวกับหมา
ไม่เกี่ยวกับหมาครับ
ไม่เกี่ยวนะครับเราเป็นพันธมิตรกันกับหมานะ
เราเป็นพันธมิตรกันทีนี้เราก็มาจับอย่างนี้
พันธมิตร
เราก็แบ่งมุมสามเหลี่ยมนี่ลงมา
ครับ อ๋อเราแบ่งอย่างนี้เลยเราใช้ตัวนี้เลยเนาะ
ครับแบ่งมุมอย่างนี้
อันนี้เราเผื่อคนไม่มีเครื่องมือตัวนี้แล้วเราจะทำยังไงครับหมายถึงจะแก
ก็เอาตัวยาวเนี่ยก็ได้
เอาตัวยาวมาเนาะเอามาเลยเอามาลองดู ใช้ตัวนี้นะ
ครับ
โอเคใช้ตัวนี้
ฝรั่งมันก็ทำแบบนี้ มาดูนี้ แล้วก็เอาเบอร์3มาใส่เหมือนเดิม แล้วก็ทวนดูอย่างนี้ ทวนดู ทวนเพื่อให้มันได้มุมฉากกับตัวนี้
ครับ
ทวนขึ้น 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 แล้วก็คือ ถอดฟันออก
ถอดฟันออกเลยนะครับอันนี้ถอดฟันออกนะครับด้านนี้นะ ถอดฟันออกกึบเลยใช่ไหมอันนี้
ให้ได้เป็นตัว U หรือตัว L ก็แล้วแต่เราต้องการ
แล้วแต่เรา
เพราะผมมันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เราก็จับนิดๆแล้วก็ดึงออกอย่างนี้ ที่มันแลบออกมา ฝั่งนี้ด้วย เสร็จถอดอันนี้ออก ใช้หวีใหญ่ ทำอย่างที่ผมบอกอะไร
หวีใหญ่นะครับใช้หวีใหญ่
โทษนะครับนั่ง
หวีโต้ใช่ไหม
ครับ
หวีโต้
ฉันมองเธอ
มองเธอ
วัดให้ได้หางคิ้ว
อยู่ตรงนี้
ตรง
วัดให้ได้หางคิ้วตัดหรือ
ไม่มีผู้
ใจความสนใจไม่มีใครรู้เพราะทำได้เพียงแค่
ว่าจะไม่วัดก็แล้วแต่ ดูนะ
เพลงนี้มาทรงผมเริ่มจะเข้าแล้ว
เพราะฉันมันคนที่คนไม่รู้จักคนที่คนไม่รู้จัก
รับต่อนายรับ
ว่าอะไรนามสกุลมันอยู่ไหนฉันก็รู้ดีเจอกันประจำสนิทสนมกลมกลืนแต่ยังฝืนทนอยู่ทุกที ผมรู้จักคุณแต่คุณไม่รู้จักผมผมไม่ทักคุณไม่ทักเราไม่ทักเราเวลาอีกสักพักคุณจะฟักกับสิครับแล้วเมื่อไหรเราจะรู้จักกันล่ะ
รู้จักกาวูอย่างเดียวก็ท่วมท้นแล้ว
เราก็อยู่ตรงนี้แหละแถวๆนี้หน้าผากก็อยู่ให้อยู่แค่
ครับ ที่คุณไม่รู้จักถ้าไม่มองและไม่ลองแล้วเมื่อไหรคุณจะรู้จักวันสุดท้ายที่ก็ตายแกเป็นยายไม่มีแรงที่จะรักกันจะเสียดายเรา
หางคิ้วเนี่ย
เย้
เป็นอมตะ
จานนท์
เรามาดูฝั่งนี้
ใจว่าเราต้องเดินต่อไป
ไม่เป็นไร
ดีสักวันแต่ว่าฉันยังไม่อยากจะคิดเพราะชีวิตตอนนี้
หางคิ้วหางคิ้วหางคิ้วติ่งหู
ยังไม่มี
เหลือนิดหน่อยงัดออก
กลางคืนมันเหงาจน
หางคิ้ว
เช้ายังไม่นอน
ติ่งหูหางคิ้วเหนือริมไปหู
จะรอเธอ มาอ้อนคืนนี้นอนด้วยกัน กลางคืนมันเหงา
อันนี้เป็นทรงดอกเห็ดใช่ไหมอาจารย์นี้
ใกล้เคียงแต่มันข้างบนมันมีน้อยแต่เขาจะเลี้ยงผมเอาไว้เพราะคนทั้งผมเขาน้อยแต่อยากมีผมแต่จะตัดทรง
อ๋อ อ๋อ
undercut เขาจะเลี้ยงข้างบนไว้
อืม
ทีนี้ด้านหน้า ดูครับ
เปิดงานได้เลยนะเนี่ยกาโว
ในวันที่
ร้าย เธอนั้นกอบ
เป็นปลาย
หนาวฝนต้นหนาว
ตรงนี้เปิดตัวเลย
เป็นปลาย
ของอาจารย์
ของฉันเป็นฝันเป็นทางออก
ปล่อย เรากำลังทำไลฟ์อยู่ครับมาดูครับ
ไม้งามล้นคนไม้ปอง
เข้าใจว่าเราต้องเดินต่อไป เอ้า
ดีสักวันหนึ่งเธอ
เรื่องมีมา
แต่ว่าฉันยังไม่อยาก
อยากชีวิตตอน ให้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับกาโวตอนนี้
เริ่มจะครบ100แล้วครับ
เริ่มจะครบ100ปกติจะให้เท่าไหร่อยู่คิดว่า
น่าจะ99แล้วครับตอนนี้เพลงก็น่าจะได้อยู่
99.5 99.5 ยังไม่นอนรอเธอมาอ้อนวันนี้ก็นอนด้วยโคน
เพลงได้ทรงผมก็ได้ อะไรมันได้หมดทุกอย่าง
คือผมหยิกจากโศกอย่างนี้ตัดแบบนี้ต้องทำได้อย่างนี้อย่างเดียวแล้วหันมาดูทั้งบน
หยิกจากโศกเลยเนาะ หยิกจากโศก
ตรงไหนไม่ดีเราตรวจอย่างนี้ตรวจสองข้าง
ตรวจยังไงครับตรวจ
วิธีตรวจ
เอาอะไรมาตรวจ
เบอร์3
เบอร์3นะครูด
ลองหยั่งดู
มันเป็นช่ออยู่ใช่ไหม
ใช่
ที่รักเธอรอฉันก่อนฉันคือผู้ชายที่เธอฝันใฝ่กอดกันมันอบอุ่นคลายหนาวนอนนุนแต่ขณะที่เธอกำลังหาวตอนฉันหลับเธอก็ปลุกในตอนเช้า
เราก็ตรวจดูว่าตรงไหนมันเป็นขอบนี่ผมมันหยอกอยากขอดนะ
ครับ
ผมนี่ถ้าตัดสั้นก็สั้นเลยแล้วเอาเปิดในด้วยใช่ไหม
ไหมฉันก็จะเรียก
อยู่ที่ฟันเบอร์3นะครับ แต่งให้ผม
ยังอยู่ที่เบอร์3อยู่นะครับ
ยังอยู่ที่เบอร์3เปลี่ยนแปลงเบอร์อื่นไม่ได้เพราะผมหยักโศกผมขอด ผมหยิกหยอง
ต้องเป็นเบอร์3เท่านั้น
ต้องเป็นเบอร์3เท่านั้น
คนที่คนไม่รู้จัก ชื่อเธอว่าอะไรนามสกุลมันอยู่ไหนฉันก็รู้ดีเจอกันประจำสนิทสนมกลมกลืนแต่ยังลืมเธออยู่ทุกที ผมรู้จักคุณแต่คุณไม่รู้จักผมผมไม่ทักผมไม่ทักผมไม่ทักรอเวลาอีกสักพักคุณจะฟังกับสิครับแล้วเมื่อไหร่เราจะรู้จักกันนะครับ คนที่คุณไม่รู้จักถ้าไม่มอง
ทีนี้ถอดออก
ใช้เบอร์อะไรครับ
เป็นหวีโต้ หวีโต้มาวัดระดับตรงนี้ว่ามันมีรอยดำอยู่เห็นไหมครับ
ว่าเราต้องเดินต่อไป
วัดระดับตรงนี้ว่ามีรอยดำอยู่แล้วก็ตัดให้มันมองเห็นรอยที่เราไถเบอร์1 ไว้
ครับ
แล้วก็มากึบตรงนี้หน่อยนึง เพื่อให้มันมารับกับส่วนมุมตรงนี้
ครับ
กึบอย่างนี้
กลางคืนมันเหงาเช้ายังไม่นอน รอเธอมาอ้อนนี้ก็นอนด้วยกัน กลางคืนมันเหงาเช้ายังไม่นอน
ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ฝั่งนี้มันลงมาสวยงามโค้งสวยมานี้มันยังเฉียงอยู่เห็นไหมครับ
ครับ มันยังเฉียงอยู่แต่งนะครับ
เราก็ต้องแต่งฝั่งนี้แต่งฝั่งนี้ แต่งเพื่อให้มุมหูเนี่ยให้ได้สามเหลี่ยมมาถึงมุมนี้
ครับ
ตอนนี้มันยังไม่ได้สามเหลี่ยมมันเป็นท้องเรืออยู่
ครับ
เห็นไหมครับ นี่มันจะได้ฉากของมันเห็นไหมครับ มานี้ตรงนี้ก็ขึ้นนิดนึงตรงนี้ก็เอานิดนึง
เป็นเช้าที่มีเมฆหมอกเป็นปลายทางของฉันเป็นฝันเป็นทางออกเป็นดอกไม้งามล้นคน
ทีนี้มาดูฝั่งนี้ ตรงนี้มันยังงอนอยู่เราดูอย่างนี้ยังก็มันยังไม่เท่ากันเราก็งัด
งัดทั้งงัดไปนะครับ
งัดทั้งงัดขึ้นมานิดนึง
ชีวิตตอนนี้
ฝั่งนู้นฝั่งนี้มันสูงแล้วฝั่งนี้ยังต่ำอยู่
ยังไม่มีใคร มันเหงา รอเธอมาอ้อน จะนอนด้วยกัน กลางคืนมันเหงา รอเธอมาอ้อน
ดูนะครับทีนี้เรามาดูสองข้างนี้เท่ากันหรือยัง ถ้าเท่าแล้วหรือยังไม่เท่าเราก็ดู เพราะถ้าผมอย่างนี้ต้องมีเอาอุปกรณ์ช่วย
ต้องมีตัวช่วยไหม
นึกไหมครับ
เอาขี้ควายที่อยู่บนถนนมาได้ไหมอาจารย์
ได้แต่ต้องช่วยนิดนึง
ได้ไหมครับ อ้าวถ้าเป็นขี้ควายจะดีนะเขาว่าเป็นปุ๋ยนะ
เอา
แล้วก็เอามาใส่บนหัวเนาะผมก็จะได้งอกงามดำปี สวยงาม ชีวิตตอนนี้ ยังไม่มีใคร
กลางคืนมันเหงาจนเช้าก็ยัง
ยังไม่นอนรอเธอมาอ้อน ก็นอนด้วยกัน
กลางคืนมันเหงาจนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อน
undercut เสร็จแล้วครับเนี่ย ดูนะครับ แล้วแนะนำมีดโกนครับจะต้องโกนอย่างละเอียด มีดโกน Gillette London Bridge กล่องสีส้มจากอเมริกา
ฉัน
หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ทุกชนิดทุกอำเภอทุกจังหวัด
มีลิงก์ด้านล่างนะครับ
มีลิงก์อยู่ด้านล่าง
มีลิงก์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับผม
ใจมีความสนใจไม่มีใครรู้เพราะทำได้เพียงแค่เฝ้ามอง
มีดโกนชนิดนี้ผลิตโดยอุปกรณ์พิเศษคือชุบพรีเมียมอย่างดีไม่ขึ้นสนิมครับ
เท่านั้นเพราะฉัน
แล้วก็100 ใบในนี้นะครับ 1 กล่อง 100 ใบ
100 ใบมีราคา 130 ถึง 150 บาทครับผม
ไม่แพงนะครับ
ไม่แพงครับ
จับต้องได้นะครับผม
อยู่ไหนฉันก็รู้ดีเจอ
ดูวิธีการครับ
จัดไปครับลองดูว่าความคมจะคมขนาดไหนครับ
กันประจำสนิทสนมกลมกลืนแต่ยังฝืน
อันนี้เอาเหลี่ยมเอาเหลี่ยมครับ เป็นรูปสามเหลี่ยม
ผมไม่ทักคุณไม่ทักเราไม่ทัก
อันนี้เป็นเหลี่ยม
ดูนะฮะ
รอเวลาอีกสักพักคุณจะฟักกับสิครับแล้วเมื่อไรเราจะรู้จักกันล่ะครับ
วัดเก็บสามเหลี่ยมเขาทำอย่างนี้นะครับนี่
คนที่คุณไม่รู้จักถ้าไม่มองและไม่ลองแล้วเมื่อไรก็จะรู้จัก
เห็นไหมครับ เขาเรียกทรง undercut
โอเคเลยครับ
วันสุดท้ายที่จะตายแค่เป็นย้ายไปไม่แหวงที่จะรักกันจะเสียดายเราไม่ได้เป็นอมตะนะ
ตัดเหลี่ยมดูนะครับ
โอเคเลยครับ ตัดเหลี่ยม
เข้าใจว่า
ว่าเราต้องเดินต่อไป ตัดเหลี่ยมนะครับ นี่ตัดเหลี่ยม
ตัดเหลี่ยมตรงนี้ก็ต้องให้เป็นเหลี่ยมเป็นรูปตัว L
แต่ว่าฉัน
ตัว L ตั้งตัว L นอนแล้วแต่มันจะเกิดขึ้นมันเองครับ
ยังไม่อยาก
เขาจะได้เหมือนฝรั่งนะครับ
ให้มันเป็นเหลี่ยมจริงๆครับ เหมือนฝรั่ง
มาจากประเทศออสเตรเลีย
ครับ
บางคืนมันเหงาเช้ายังไม่นอน
ทรงนี้เขาเน้นการกันตัว L
อ้อน
กันตัว L
นอนด้วยกัน
ครับ
กลางคืนมันเหงาจนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้นอนด้วยกัน
ดูฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกัน
ในวันที่โหดร้ายก็มีแต่เธอ
เห็นไหมครับ พอเราได้เหลี่ยมในมุมหน้าผากมา ตรงนี้ก็การเหลี่ยมเลยครับเนี่ย
ปลายฝนต้นหนาวเป็นเช้าที่มีเมฆหมอกเป็นปลายทางของฉันเป็น
เท่ากับฝั่งโน้นนะครับ
ครับเท่ากันเราต้องดูอีกทีนึงครับละเอียดไม่ละเอียด
ฝันเป็นทางออก เป็นดอกไม้ยามล้นคนไม้ปอก เข้าใจ
ใจว่าเราต้องเดินต่อไป
ว่าเราต้องเดินต่อไป รู้ดีสักวันหนึ่งเธอก็มี
คมมากเลยนะครับ
แต่ว่าฉัน
Gillette London Bridge กล่องสีส้มนะครับ
ยังไม่อยาก เพราะชีวิตตอนนี้
จำกล่องนะครับกล่องสีส้ม
ยังไม่มี ใคร
กลองสีส้ม
จดจำง่ายมากกล่องสีส้ม
กลางคืนมันเหงาจนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้นอนด้วยกัน
กลางคืนมันเหงาเช้ายังไม่นอน
กลาง จะรอ
รอเธอมาอ้อน
อ้อนคืนนี้นอนด้วยกัน
ก็มีการมาเช็คอีกรอบเนาะอาจารย์เนาะ
ครับให้ดูว่าระหว่างเหลี่ยมกับผมที่ห้อยลงมาเนี่ย ตรงนี้แหละ
ครับ แล้วก็มาเช็คตรวจความเรียบร้อย
เวลา ก็ ครับความเรียบร้อยครับนี่เสร็จแล้วครับนี่
มีแค่ลมหายใจ
แบบนี้แหละขนาดนี้แหละผมทรงนี้ครับ
ทรงนี้ประมาณนี้แล้วนะครับผม
ท้าย
ครับเสร็จแล้วครับ
กาโว
ยังรำร้อง
กาโวต้องเป็นมหานครดงใหญ่นะครับนี่ครับ
เอาร้องเพลงโชว์สักหน่อยสิครับ
จบไปหนึ่งเคสครับสำหรับทรงกาโวทรงใหม่ครับ
ทรงกาโวทรงใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและขอบคุณนายแบบครับ
โกนหนวดเลย
กาโว
เดี๋ยวเหลือโกนหนวดอีกอย่างหนึ่งครับ